สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบกับบ่าวโทนครับในช่องทองพูนแบ่น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับพี่น้องกะหลังจากที่มีการอัปเดตนะครับ เรื่องราวของมหากาพย์บ้านสามหลังนี้นะครับพี่น้อง <coughs> หลังจากที่อัปเดตไปนะครับ แล้วก็มันมีการเปรียบเทียบเกิดขึ้นทันทีนะครับ บ่ว่าสิเป็นเรื่องเล่าวของอีหยังก็ตามนะครับ ถ้ามีสองอย่าง มีสองอย่าง มีสองคน เข้ามา มันจะเกิดการเปรียบเทียบขึ้นมาทันทีนะครับ อย่างกรณีบ้านสามหลังเนี่ยครับ ก็จะมีการเปรียบเทียบขึ้นมาระหว่างคนทำงานนะครับ สองกลุ่ม และในการที่เราได้ถ่ายคลิปนะครับ เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นณจุดนี้ บ้านสามหลังนี้กับกำแพงบ้านนะครับ ให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมกันตั้งแต่มื้อแรกครับพี่น้อง ตั้งแต่วันแรกที่ได้มีการสร้างบ้านเนี่ยนะครับ ตั้งแต่มีการพุ่นละ เริ่มขุดหลุม เทเสาพุ่นละพี่น้อง จนฮอดมื้อนี้นะครับ ก็เฮ็ดให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นความแตกต่างนะครับ ได้เห็นความแตกต่าง ได้เห็นการดำเนินการไปแต่ละขั้นตอนทุกจุดทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ว่าเป็นจังใด เป็นแบบใด แล้วก็เป็นลักษณะใด พอมันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ อ่า อันใดดีเฮาก็ว่าดีนะครับ เฮาก็นิยมชมชอบ เฮาก็ยกย่อกันไปเนาะครับเนาะ อันใดบ่ดีเฮาก็ตำหนิติเตียนกันไปตามความเหมาะสมเนาะครับเนาะ และในเมื่อเกิดการผิดพลาด คำติเตียนต่างๆเกิดขึ้นมาแล้ว ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เข้ามาบ่เห็นด้วยกับคำที่เฮาเว้า คำที่เฮาว่า คำที่เฮาติ คำที่เฮากล่าวขึ้นไปต่างๆนะครับ ว่าอย่าทุบหม้อข้าวเขา อ่า เป็นหยังคือทุบหม้อข้าว คำว่าทุบหม้อข้าวเขาเนี่ย ก็คือว่าเฮาไปทำลายอาชีพเขาแม่นบ่ครับ เฮาไปทำลายอาชีพเขา โดยที่เขาน่ะเฮ็ดดีอยู่แล้ว เฮาไปทำลายเขา เฮาไปคอยไอ้จับผิดจังซั่นจังซี่ และก็อีกล่าสุด ที่เห็นในคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าบ่ได้โจมตี บ่ได้พาดพิง แต่ว่าประจานเพิ่นว่า คำว่าประจานนี่คือว่าการที่เอาชื่อของบุคคลบุคคลหนึ่ง เอารูปของบุคคลบุคคลหนึ่ง ไปโพสต์ หรือว่าไปติดป้ายประกาศ ทำให้เกิดความเสียหาย ระบุเจาะจงบุคคลนั่นเฮ็ดให้คนอื่นเขาฮู้เฮ็ดให้คนอื่นเขาเห็นว่าโอ้ยนี่บ่คนนี่บ่อ๋อนี่บ่ผู้นี่บ่ที่เฮ็ดมาแล้วบ่ดีที่เฮ็ดมาเป็นจั่งซั้นจั่งซี้นั่นคือการประจานครับ แต่กะให้ไปย้อนดูนะครับว่าตั้งแต่วันแรกที่ท่านรับชมคลิปพวกผมมาเนี่ย มีคลิปใดแน่ที่เห็นหน้าเขามีคลิปใดแน่ที่เอาเขาไปประจานอ่าบางคนเนี่ยเบิ่งคลิปมาตั้งแต่มื้อเฮ็ดบ้านสามหลังเนี่ยมาจนฮอดมื้อนี้ยังบ่ฮู้เลยว่าเป็นผู้ใดช่างมีหน้าตาแบบใดผู้รับเหมาคนคุมงานมีหน้าตาจั่งใดชื่อจั่งใดบ่ฮู้นะครับเพราะว่าเพิ่นเพิ่นก็บ่บ่บ่เข้ามาหน้างานให้เราได้ถ่ายหรือว่าเพิ่นเข้ามาเราก็บ่ถ่ายนะครับเพิ่นเข้ามาเราก็บ่ได้ถ่ายนะครับพี่น้องก็เลยกลายเป็นว่าบางคนยังไม่รู้เลยว่าคนคุมงานใช้งานเนี่ยมีหน้าตาแบบใดแล้วเราสิประจานเพิ่นได้จั่งใดล่ะพี่น้องเราไม่ได้ประจานเราไม่ได้ทุบหม้อข้าวใครนะครับแต่คือเฮากะเว้าตามความสัตย์ตามความซื่อตามความเป็นจริงที่เราเป็นผู้ว่าจ้างโดยใช้เงินที่สามารถใช้จ่ายได้ตามกฎหมายว่าจ้างมานะครับเป็นจำนวนเงินหลายบาทพอสมควรนะครับพี่น้องแต่ทำ <coughs> ทำไปทำมาคือมันไม่คุ้มกับเงินที่เราเสียไปเฮาก็ได้มีการตำหนิเฮาก็ได้มีการเตือนเฮาก็ได้มีการบอกแต่กะบ่มีการแก้ไขปรับปรุงนะครับนี่คือความเป็นจริงนะบ่แม่นว่าทำไมไม่บอกเขาแต่แรกก็บอกตั้งแต่แรกนั่นแหละครับบอกอันนึงปุ๊บเจ้าก็เปลี่ยนตามบอกอันนี้ปุ๊บเจ้าก็เปลี่ยนตามมันไม่ใช่วิถีของช่างนะครับวิถีของช่างคือเจ้าต้องทำตามแบบในเมื่อเจ้าเฮ็ดตามแบบแล้วข่อยสิไปติเจ้าเฮ็ดหยังเจ้าก็มีแบบให้ข่อยข่อยก็เบิ่งแบบเจ้าเฮ็ดตามแบบเจ้าก็เฮ็ดต่อไปแต่ในเมื่อมันไม่มีแบบอ่าเจ้าเฮ็ดขึ้นมาข่อยก็ต้องเบิ่งข่อยก็ต้องติมันบ่คือก็ต้องตักเตือนท้วงติงกันไปแต่ในเมื่อเฮ็ดแล้วมันบ่คือบอกให้ปรับเปลี่ยนก็บ่เปลี่ยนพอแต่ท้วงติงก็ติงบ่ได้มันก็เลยเกิดปัญหาตามมาคือ มันได้ตามใจช่างครับ แต่ไม่ได้ตามแบบที่เจ้าของบ้านต้องการ เราก็เลยต้องยกเลิกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแผนแก้ไขกันใหม่นะครับพี่น้อง นี่คือความเป็นมานะครับ แต่เจ้าบ่ฮู้ดอกว่าผู้ใดคุมงาน เพราะว่าข่อยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ในโพสต์ในเฟซในหยังก็บ่มี ไปนำหามาโลดว่าข่อยประจานหม้องใด ไม่ประจานนะครับ ไม่ได้ประจาน ก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปโจมตีเขาออกสื่อโซเชียลขนาดนั้น เพราะผลงานน่ะ เขาเฮ็ดงานแบบนี้ก็ซ้ำเขาทุบหม้อข้าวตัวเองครับ เขาก็รู้อยู่ว่าจุดนี้มีช่อง YouTube เยอะแค่ไหน มีโลกโซเชียลหลายขนาดใด ถ้าทำผลงานดี เจ้าได้หลายก็คาไปจ้างเขาโฆษณาอีก แต่ถ้าทำผลงานไม่ดี มันก็ออกมาอย่างที่เห็นล่ะครับ นี่คือความเป็นจริงนะครับพี่น้อง อ่ะ อันใดที่เว้าผิดเว้าถูกไปกะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี กะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับ เพราะว่าตามความคิดตามความรู้สึกที่ได้รับมาในแต่ละอย่างที่เฮาได้วางตัวไว้นะครับ ว่าเฮาต้องทำตัวยังไงในสถานการณ์ใดในจุดใด ถ้าเกิดมันบ่เหมาะสมจังใดก็ทักท้วงกันได้นะครับ พี่น้องก็แสดงความคิดเห็นกันได้ครับบ่ว่ากันเนาะ เพราะว่าคนเฮามีสิทธิ์เลือกที่จะแสดงความคิดเห็น และก็มีสิทธิ์เลือกที่จะทำตัวยังไง ปฏิบัติตัวยังไง ให้อยู่ในโลกปัจจุบันได้ดีที่สุด ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังแรงใจได้เด้อครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ